สภากาชาดไทยส่งมอบชุดธารน้ำใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนางสาวนฤมล พงษ์สุภาพ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด นายภัทรชัย หาวิสิทธิ์ ปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอเสนา และคณะกรรมการเหล่ากาชาด ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ พร้อมส่งมอบชุดธารน้ำใจแก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลชายนา อำเภอเสนา และรับฟังปัญหาอุปสรรคเพื่อนำไปแก้ไข ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้มอบชุดธารน้ำใจจากการร้องขอผ่านทางแอปพลิเคชันพ้นภัยจำนวน 4,200 ชุด ให้กับอำเภอเสนา ซึ่งนายอำเภอเสนาได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอประจำตำบล ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่งต่อมอบชุดธารน้ำใจให้แก่ประชาชนตามกลุ่มเป้าหมายให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสามตุ่ม ตำบลมารวิชัย ตำบลบ้านหลวง และตำบลดอนทองตามลำดับต่อไป สำหรับอำเภอเสนานะครับ มีพื้นที่ตอนใต้ซึ่งกำลังประสบปัญหาจากอุทกภัย จึงได้บันทึกข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันพ้นภัย เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถรับการให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วอีกหนึ่งช่องทางครับ